วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีทำให้ภาพนิ่งขยับปากได้นะครับ โดยใช้ Ai พูดแทนเรานะครับ อันดับแรกเราเข้าไปที่เว็บไซต์ ดี ไอ ดี ดอท คอม นะครับ เข้าไปค้นหาใน Google นะครับ ก็เลือก D แล้วก็ขีดแล้วก็ ไอ ดี ดอท คอม นะครับ แล้วก็ใครที่ยังไม่ลงทะเบียนก็เข้าไปลงทะเบียนก่อนนะครับ ส่วนใครที่ลงทะเบียนแล้วก็เข้า เข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ แล้วก็เข้าไปกดตรงที่ Create Video Free นะครับ แล้วก็กดตรงสีฟ้าด้านขวามือข้างบนนะครับ สีม่วงขวามือข้างบนนะครับ แล้วก็เข้าไปกดตรงเครื่องหมายบวกวงกลมสีดำเพื่อจะเลือกรูปเราในคอมพิวเตอร์นะครับ หลังจากได้รูปแล้วก็จะมีกล่องข้อความทางด้านขวามือนะครับ ให้ใส่ให้พิมพ์ข้อความเข้าไปนะครับ หรือจะก๊อปมาวางก็ได้นะครับ ก๊อปทับไปเลยนะครับ สำหรับผมก็ใช้วิธีก๊อปมาวางนะครับ แล้วก็ตกแต่งข้อความนิดนึงนะครับ สำหรับใครที่จะเว้นวรรคก็เอาเคอร์เซอร์ไปวางจุดที่จะเว้นวรรค แล้วก็กดตรงรูปนาฬิกาที่อยู่ด้านล่างนะครับ ตรงกลางนะครับ รูปนาฬิกาตรงนี้นะครับ เข้าไปเพื่อจะเว้นวรรคคำพูด ไม่งั้นคำพูดจะไม่เว้นวรรคให้นะครับ อันดับต่อไปแล้วก็เอาเคอร์เซอร์ไปวางในข้อความ เอ่อ เดี๋ยวเราไปเลือกภาษาก่อนนะครับ เอ่อ เราพิมพ์ภาษาไทยไปแล้วก็เลือก เลือกภาษาไทยนะครับ แล้วก็ไปเลือกว่าจะเอาเสียงผู้ชายหรือผู้หญิง ผมเลือกเสียงผู้ชายนะครับ แล้วก็เอาเคอร์เซอร์ไปวางในกล่องข้อความ แล้วก็ลอง test ดูนะครับ
พื้นฐานไม่ใช่คนเจ้าชู้
กดตรงรูปลำโพง test ดู
แต่โตมาเพิ่งรู้ว่าเนื้อคู่มันเยอะ
เมื่อ test แล้วข้อความได้ตามที่เราต้องการแล้วก็กดตรงสีม่วงๆนะครับ Generate Video นะครับ เอ่อ แล้วก็มากดสีม่วงตรงนี้อีกทีนะครับ Generate Video อันนี้กำลังประมวลผลอยู่นะครับ ทีนี้เราได้ได้มาแล้วเราก็ลองทดลองเปิดดูนะครับ
พื้นฐานไม่ใช่คนเจ้าชู้ แต่โตมาเพิ่งรู้ว่าเนื้อคู่มันเยอะ
หลังจากที่ทำเสร็จแล้วแล้วก็คลิก ดาวน์โหลดไปใช้งานได้เลยนะครับ